อาหารเดี๋ยวนี้ดัดจริต
ดัดจริตยังไง
เนี่ยอย่างในจานเนี่ย
อะไร
อยู่บ้านนอกเขาเรียกมันทอด
มันทอด
5 บาทนี่กินกัน 3-4 คนจุกท้องเลยมันทอด แหมมาอยู่กรุงเทพเข้าห้องแอร์หน่อยดัดจริตเปลี่ยนชื่อเป็นเฟรนช์ฟราย จาน60เข้าไปแล้ว
ทอดมันเนี่ย
ทอดมัน
อยู่แถวบ้านเรียกปลาเห็ด
บ้านนอก
แหมพอเข้าคาเฟ่ไหนทอดมัน
ราคาแพงขึ้นอย่างเนี้ยไอเนี่ยอะไรสวาย
ซัวอะไร อะไรวะ
อะไรวะ
มะม่วงไง ไอพวกมึงนี่การศึกษาต่ำแล้วยังมาอะไรวะอีกต่างหาก
ฝรั่งเศสหรือเปล่าเนี่ยสวาย
ฝรั่งมันเป็นภาษาโปรตุเกส professional แนว
แนว
พูดเหมือนจะรู้เรื่องอ่ะ
เอารู้เรื่องนะพี่ มะม่วงนี่ก็สวาย
สวายแล้วสับปะรดอ่ะ
สับปะรดมึงอย่าเพิ่งถามก่อนสิ
อ๋อมันข้ามไม่ได้ใช่ไหม
มึงเอาส้มก่อนสิ
ส้มแล้วส้มสมมติเป็นส้ม
โกส
ฮะ
โกรส
ใช่เปล่า
เอ้ยกูเรียนมา มะเขือก็ตรอบ พุทราก็เตรีย กินข้าวก็ซีวาย
เขมรนั่นน่ะ
มึงรู้อีกเลย
กูแปลกใจตั้งแต่ปรบแล้วอะไร
เขมรเนี่ยนะ
เป็นไง
พูดได้แบบต่อยหอยเลย
โอ้โหภาษาเขมรเลยนะ ไหนลองพูดดิ
เขมร
ข้างหลัง
พูดจริงๆก็ได้
อ่ะอย่างสมมติภาษาเขมร อ่ะกินนะว่าเขาเรียกว่าไง
กินอ่ะกิน
อีท
อีท
โอ้ย
ไม่ใช่ ถ้าพูดเป็นประโยคเนี่ยภาษาเขมรเนี่ยเขาพูดง่ายๆ กระดกลิ้นไวๆกระดกลิ้นหนักๆเข้าไว้
อ๋อใช้หนักไปทางลิ้น
รอเรืออย่าง
รอเรือ
โมซีบายนวลระอระเอียงเตรืองตริงอมนมระบมบวมบานเป่งแดง
จังไรนะเนี่ย
จะพูดง่ายฮะภาษาเขมรเนี่ย
มีอม มีเป่งแดงมี
เขมรแถวบ้านผมก็พูดกันนิดหน่อย เพราะแม่ผมเคยไปเขมร
โอ้แม่ต้องได้กับเขมร
สาม เขมรแบบไปไหนมาก็เตานาหมอ
นี่เตานาหมอ
เออ
เอาเตาไปนาทำหม้อ
ไอพ่อมึงแดกที่หม้อ
แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ
ไปไหนมาจ๊ะ
อ๋อ
อย่าง
ไปไหน
ไปไหนมา
เตานาหมอ
ไปเที่ยวมา
เตา ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูก็เรียนไม่ถึงตอนเที่ยวซะด้วย
พูดถึงหวยนี่ได้เลขเด็ดมา
เฮ้ยจริงเปล่า
ได้มาจากจังหวัดพิจิตร
ไปเอามาจากไหน
หลวงเพื่อนโทรมาบอกมาตอนเย็นเนี่ย
เฮ้ยเขามีแต่หลวงพี่
ก็แบบเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กไง
อ๋อ
พอจบป .4 มาปุ๊บเขาก็บวชเณรเลยบวชจนครบอายุ 20 แล้วก็บวชยาวเลยเป็นพระมาเลยทีนี้
เป็นพระ
ทุกวันนี้ก็เป็นเจ้าอาวาสไปแล้ว ก็กลายเป็นหลวงเพื่อนกัน
เออก็ยังดีเว้ย
เห็นเขาบอกว่าให้วิ่ง4ข้างล่างนะ จริง
มั่นใจขนาดไหน
ถ้าเต็มเต็มเลยก็ 4-6 ไปเลย
โอ้โห มั่นใจอ่ะ
มั่นใจมาก
มั่นใจขนาดไหน
เห็นบอกจะเอาศาลาการประเรียนโต๊ด
โอ้โห
เอาหอระฆังเต็ง
นั่นน่ะ
เอาโบสถ์วิ่ง
แล้วถ้าเกิดหวยไม่ออกอ่ะ
ก็เห็นบอกจะพาลูกวัดไปธุดงค์สักพักเนี่ย
แม่กูว่าจะเอาชีไปเต็งสัก2 องค์
ไอเรื่องหอยเนี่ยนะ
หวย
ไอเรื่องหวยนี่อย่าไปเล่นกันมาก
เหรอ
มันมีประวัติที่ผมจะเล่าให้ฟัง
มันเหมือนรามเกียรติ์ไหม
ไม่ยาวขนาดนั้นหรอก
เหรอ
คือลุงกลางบ้านผมอ่ะ
ว้าวลุงกลาง
บ้านก็อยู่ขอนแก่น
อ๋อบ้านมึงอยู่ข้างบนนู้น
ไอ้นั่นอาบอบนวด
ทำไมลุงกลาง
ลุงกลางแกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 7 ใบซ้อนนะพี่
โอ้โหดวงดีเว้ย
โอ้แกนี่รวยจัดเลยนะแกก็แบบเหมาคนในตำบลน่ะมาเลี้ยงฉลองที่คาเฟ่
ว้าว
ไอ้ของใช้เก่าๆแกก็เผาทิ้งหมดเลย
แหมรวยซะอย่าง
กะว่ามันเลี้ยงกันเต็มที่
อยู่แล้ว
แต่แกมาเสียใจสิ
เสียใจเรื่องอะไร
ลอตเตอรี่ก็อยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะ
อ้าว
ตอนนี้รู้สึกว่าตากลางบ้าเดินแก้ผ้าให้หมาเลียตูดเลยเนี่ยตอนนี้
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย